โอเคเริ่มแล้วนะครับขออนุญาตจับเวลาใหม่เมื่อกี้เสียเวลาไปนาทีกว่าๆทิ้งไป ใช่ โอเค เริ่มกันเลยนะครับผมจะขานทุกๆหนึ่งร้อยนะฮะ ดูอยู่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้พวกคุณออกกำลังกายด้วยนะครับ อ่ะกดแชร์กันด้วยแล้วก็ออกกำลังกายไปพร้อมผมได้นะฮะไป มันเห็นเท้าอยู่แล้วล่ะเนาะจะได้เห็นว่า โดดที่ถูกต้องมันต้องประมาณนี้ ไปนะ ผมจะขานให้ทุกๆร้อยครับ เห็นป่ะแค่นี้เองอะ แทบไม่ยกเท้าเลยเห็นไหมครับ วันนี้เป้าหมายคือ สามพัน หนึ่งร้อยครั้งผ่านไปครับ สองร้อยครั้งผ่านไป สามร้อยแล้วครับ สี่ร้อยแล้วฮะ ห้าร้อยผ่านไปไม่พักนะครับ ต่อเลยเนาะจะได้ไม่ขี้เกียจ ดูอยู่ก็ ถ้าไม่รบกวนฝากแชร์ให้ทุกคนได้เป็น แรงบันดาลใจในการออกกำลังกายด้วยนะฮะ ห้าร้อยผ่านไปแล้วเมื่อกี้ แชร์ไลฟ์นี้ให้ที นะครับ หกร้อยแล้วครับ ยังไม่เบรกเลย เจ็ดร้อยครับ แปดร้อยครับ เก้าร้อยแล้วฮะ หนึ่งพัน ต่อเลยนะผมไม่หยุดนะ จะได้ดูว่า หนึ่งเซตได้ไหวไหม ฝากแชร์ไปทีวันนี้เผื่อทำลายสถิตินะ พันหนึ่งครับ พันสองครับ พันสามครับ พันสี่ครับ นี่คือเซตเดียวยังไม่หยุดเลยนะ พันห้าครับไม่หยุด เอาละวันนี้อาจจะมีการ ทำลายสถิติเกิดขึ้นนะสำหรับ สองพัน ครั้ง ว่าได้กี่นาทีเดี๋ยวอัปเดตกัน ฝากแชร์ไลฟ์นี้ที่ช่วยผมทำลายสถิติที่ ขึ้นอยู่ ตอนนี้ พันห้าร้อย ไปแล้วนะครับ พันหกแล้วครับตอนนี้ ฝากแชร์คลิปนี้ทีนะช่วยผม เป็นกำลังใจให้ผมที่ทำลายสถิติ ว่า สองพัน ครั้งใช้เวลาเท่าไหร่ โหนี่ปั่นแล้วนะ พันเจ็ดครับ พันแปดครับ ทำลายสถิติกัน พันเก้าครับ สองพันครับ อ่า อ่า สองพันครั้ง เซตเดียว ไม่พักเลย กดไปแล้วยังไม่ดูเวลานะ ดูว่าวันนี้ทำลายสถิติไหม ฝากแชร์ไลฟ์นี้ให้ เพื่อนทีครับลุ้นพร้อมกันเลย ฝากแฮชแท็กนะครับก่อนแชร์แฮชแท็กกันเอง โดดเชือก สองพัน ครั้ง นะครับสถิติคือ สิบสี่นาที ห้าสิบสามวินาที ทำลายสถิติอีกแล้วครับ ให้ดูเลย โดดเชือก สองพัน ครั้งคราวที่แล้วที่สร้างสถิติไว้คือ สิบสี่นาทีห้าสิบเจ็ดวินาทีนะครับ อันนี้ให้ดู นี่ครับ สิบสี่นาทีห้าสิบสามวินาที เห็นไหม สองร้อยสิบสองแคล เฮ้ เฮ้ อ่ะขอเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเห็นไหมตอนที่ต้นคลิปที่เราพูดคุยกัน ยังไม่มีเหงื่อเลย ตอนนี้นึกว่าหน้าฝน หน้าน้ำท่วมแล้วเนี่ย โอเค โอ้โห เออว่ะวันนี้ว่าจะเอา สามพัน ดีกว่า โอ้แต่ได้ สองพัน เป็นการทำลายสถิตินี่ เอาละ ฝากครับฝากกดแชร์ทีอันนี้รบกวนทีนะครับ กดแชร์ไลฟ์นี้ทีนะครับแล้วก็ก่อนแชร์ฝาก ฝากติดแฮชแท็กด้วยว่าแฮชแท็กกันเองนะครับ แล้วก็โดดเชือก สองพัน ครั้งสถิติ สิบสี่จุดห้าสาม วินาที สิบสี่จุดห้าสาม นะครับกันเองโดดเชือก สองพัน ครั้ง สิบสี่จุดห้าสาม วินาทีสถิติใหม่ครับ อ่า วันนี้ขออนุญาตไม่ถึง สามพัน ดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้มัน มันลมเดียวเลย นะขอไว้แค่นี้แล้วกันนะครับขอโทษที วันนี้ไม่ถึง สามพัน น้องหมาเห่าอยู่ไม่ต้องแปลกใจลูกชายผมเอง นะครับ โอเคขอเป็นแรงบันดาลใจทุกคนได้ออกกำลังกายโอ้ยนี่เลยแฮชแท็กแบบนี้เลยครับเนี่ย จริงๆฝากฝากแฮชแท็กกันเองดีกว่านะครับแล้วก็เว้นช่องว่างไว้แฮชแท็กกันเอง สองพัน ครั้ง สิ สี่จุดห้าสาม แคล โทษ สองพัน ครั้ง สิบสี่จุดห้าสาม นาที นะครับ สองร้อย กว่าแคลนะฮะ โอเค ขอให้สุขภาพร่างกายทุกคนแข็งแรงนะครับ วันนี้เอาไว้ไลฟ์แค่นี้แล้วกัน ใครได้เริ่มสักหนึ่งร้อยครั้ง ห้าร้อย ครั้งก็ถือว่าดีแล้วครับ นะคะ โอเค โอ้ยรอบละร้อยคือเก่งมากครับ สองพัน ผมเนี่ยรอบละ สองพัน รอบเดียวอยู่เลย พอไม่ไหวแล้ว นะครับ เอาวันนี้มีคลิปลงนะครับ ตอนหนึ่งทุ่มเป็นคลิปเต็ม ตลกมากคลิปนี้นะจ๊ะ ผมพาเมียออกกำลังกาย ครั้งแรกทำห้องไว้ให้นาง นางไม่เคยขึ้นไปเลย ไปถ่ายรูปอย่างเดียว วันนี้เป็นครั้งแรกที่นางออกกำลังกาย ฝากด้วยนะครับ หนึ่งทุ่มตรงฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้เอาไว้นะครับ แฮชแท็กกันเอง สองพัน ครั้ง สิบสี่จุดห้าสาม วินาทีสถิติใหม่นะครับ ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งใน YouTube ด้วยตอนนี้ เก้าแสนหกหมื่นสามพัน ซับแล้ว ขาดอีก สามหมื่น กว่าก็จะได้โล่ หนึ่งล้านซับแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยทุกคน เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่ ไม่รู้วันไหน นะครับ บ๊ายบาย
It's the motherfucking D O double G.